สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน หลังจากเลิกเรียนนะคะ ครูก็พาน้องแมวออกมาวิ่งเล่นค่ะ แดดมากเลยค่ะ 4 โมง 5 โมงกว่าก็ยังแดดอยู่มาก อากาศร้อนนี่ค่ะ ออกมาแล้วก็มาปิ้นท้องปิ้นหงายอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ้ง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 ค่ะ ปิ้นท้องปิ้นหงายอยู่นี่ละ มีความสุขไหมลูก โอ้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 เข้าบ้านเลยใช่ไหม กลัวกลัวกลัว กลัวเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยไปลูกไป กลัวนะลูกเนาะ เข้าบ้านเราดีกว่าอ่ะแมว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 น่าจะมีรถมา เขาวิ่งเข้าบ้านเลยค่ะอ่ะตึงตึงตึงแต่ตึงตึงตึงนั่งลงอ่ะอยู่นี่ดีกว่าเย็นดีนะลูกเนาะโอ้เราไม่ต้องออกไปหรอกลูกนี่ อยู่ข้างในดีกว่าเย็นดีนะลูกเนาะโอ้แอร์เย็นเย็นข้างในดีกว่านู่นหมามาใช่ไหมลูก วิ่งเข้าบ้านเลยค่ะ กลัวหมาน้อย กลัวสุนัขมาวิ่งตดแลบเลย <laughs> กลัวเหรอลูกเออลูกแม่ ลูกแม่กลัว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวครูคำพันธุ์ไปนำแมวกันด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ